โทกุโปร
เพื่อนคุยเรื่องตกครู
Talk a Bro
พูดคุยหลังดู Kamen Rider เซเบอร์ตตตตตอนที่ที่ที่
สิบสี่โอ้โห
สิบสี่ <laughs> โอเคมา
มา
<coughs> ก็ตอนที่สี่กันแล้วสำหรับเซเบอร์
อืมเดินทางกันมาอีกแล้วอีกตอนหนึ่ง
หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดในตอนที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โหถือว่าเร้าใจมากแล้วตอนนี้ก็เป็นตอนที่เปิดตัวร่างใหม่ของพระเอกของพวกเรา
ใช่แล้วพระเอกของพวกเราก็คือ
รินทาโร่นั่นเองจะเป็นใครไปได้
เออใครคือโทมะไม่รู้จัก
ไม่มีพระเอกผมชื่อเบลดส์
อืมคาเมนไรเดอร์เบรส
นะครับผม <coughs> แล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอ่า
มา เริ่มกันเลย เริ่มกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้มีอะไรบ้างครับคุณเกรซ
อ่าสำหรับตอนที่สิบสี่เนี่ยหลังจากตอนที่ผ่านมาเนี่ย เคนโตะได้ได้พ่ายแพ้ให้กับความมืดของคาลิเบอร์ไปกลายเป็นฝุ่น
โดนโดนกินเข้าไปในดาบ
หายไปแล้ว แล้วเปิดตอนมาเนี่ยแก๊งบอยแบนด์เนี่ย นั่งคุยกันอยู่ ฉันไม่คิดเลยว่า จาโอดากอนมันจะแพ้ได้ บ้าจริงเซเบอร์ที่มันอันตรายจริงๆให้ตายสิแล้วซูอัตเนี่ยนั่งเครียดเลยซึม ซึมใหญ่เลยตัวนี้ แล้วพูดแค่นั้นนะ ตัดไปกลับไปที่ Northern Base เกิดอะไรขึ้นครับผม ไหนเล่าสิ
ทุกคนนี่นั่ง ทุกคนนี่แบบนั่งกันแบบซึมกันอยู่ ว่าแบบว่าเกนโตะตายเกนโตะมันตายเพราะฉัน
เออ
บ้าเอ้ย
ลินทาโร่ผมนี่ซึมแล้วเคนเคนโตะเคนโตะเขา เป็นนักดาบยอดเยี่ยม ให้ตายสิเขาช่างเป็นนักดาบที่ดีเหลือเกินไม่น่ามาตายในที่แบบนี้เลย
อือ เมจังก็แบบเพราะฉันดูแลไม่ดีเองอือ
ก็ร้องไห้กันไปแล้วคุณโอกามิเนี่ยพูดมาเราเนี่ยจะทำให้เขาผิดหวังไม่ได้แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย
ใช่แล้ว
เราต้องไปช่วยโลกโทมัสก็พูดขึ้นมานะครับผม เราต้องเราต้องไปช่วยโลกก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังยังมีหนังสือ
อ่า
ปริศนาเล่มใหญ่ลอยไกลอยู่กลางเมืองแต่ทุกคนกำลังนั่งร้องไห้กันอยู่
ลอย อืม
นะฮะก็หลังจากที่ คุยกันเสร็จเนี่ย
โทมาพูด
อ่าทุก
โทมาก็แบบแจกแจกของแจกของ
อ่าคุณโอกามิรับไป
ดีดูดูเฮชฮอก
เออน้องเล่นรับไปอึ๊
ไตรเคเรเบรอส
แล้วเขาก็ฮุบแลมอาราจีน่าไปใช้เอง
<laughs> ดูรู้ศพมา
แล้วภาพตัดไปเนี่ยที่ดาบ อังโคคุเคนคูรายามิเนี่ยปักอยู่ที่พื้น
อืม
แต่ว่าดีซั
อยู่ก็มีคนปริศนาเดินมานะฮะ
เอ่อ ดีซันั่นเองเดินมาละ
อืม
เหมือนเขาจะมาพาดาบกลับบ้านนะครับผมแต่ว่ากำลังจะจับแล้วบอกดาบบอกไม่ต้อง
กลับเองได้
ไม่ต้องเดี๋ยวเสกใหม่ฟ้าเป็นคุณคามิโจเนี่ยกลับมาจากความมืด
แต่แต่ว่าเขาไม่ได้มาในร่างคุณคามิโจนะสิ
อืมเขากลับเป็นจาโอดากอนเลย
เออ
แล้วก็บอกว่าข่าวนี่แหละ ฉันจะไม่ให้พวกนั้นมายุ่งกับฉันอีกเป็น ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองเออ มันทำให้เราสงสัยในความสามารถของ ดาบอังคาคุคุรายามินะฮะว่า สามารถทำให้คนตายฟื้นขึ้นมาได้ด้วยหรือ
นั่นน่ะสิหรือว่าเขาน่าจะเป็นเคนโตะกันแน่ที่กลับมาจับดาบ
อืม ก็ต้องรอดูกันต่อไป
ภาพก็ตัดไปที่ เสา เสาแห่งแสงเนี่ยทั้งหกเสาเนี่ยขึ้นมาแล้วแล้วมีหนังสือ ฟุบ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  แล้วตัดไปเลยเป็นอะไรรู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่า
เป็นอะไรครับ คนนี้เขายังขำอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
เป็นซูอัตของเราเนี่ยหัวเราะ อีกแล้วโอ้โหมันขำเหลือเกินกว่านี้ขำทุกตอน นะฮะ
ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมา
แล้วสุอัตขำคนเดียวไม่พอเลเกลขำด้วยโอ้
ขำด้วยขำกันหมดเลยตรงนั้น
โห สองคนที่นั่งขำมันเหมือนเหมือนเติมมานะครับผมผมว่าตอนต่อไปนี่อีกคนน่าจะต้องขำด้วยแล้วจะได้ครบแก๊งนะฮะ
อืม
แล้วเขาพวกเขาเนี่ยพูดว่าอาจจะมีพลังที่มากกว่าจะเซเบอร์เนี่ยมันแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งกว่าจาโอดากอนเนี่ยพวกเขาเชื่อไม่ได้เลย ว้าว สุดยอด ต้องเก็บมันทิ้งซะเซเบอร์อันตรายเกินไป ที่จะปล่อยไว้ชีวิตอยู่รอดต่อไป แล้วหลังจากหลังจากนั้นเนี่ย เหล่าแก๊ง Sword of Logos ทุกคนเนี่ยวิ่งกูกันมาแล้วในทางในตรอกแคบๆวิ่งมา
อืม
ฉันต้องไปหยุดจนให้ได้วิ่งไปแล้วเจอกับคุณคามิโจเดินอยู่ แล้วจากนั้นโทมัสเลยจัดเลยดราก้อนอารันจีน่า
อืม
มังกรสายฟ้าวิ่งเข้าไปแล้ว ใช้วิชานิโตริว
วิชาสองดาบ
<laughs> โทมัสวิชาสองดาบวิ่งเข้าไปปุ๊บ
เอาดาบเอาดาบตัวเองแล้วดาบของเกนโตะด้วย
โทมัสวิ่งมา คุณฆ่าเกนโตะ
อืมคุณฆ่าพ่อเขาแล้วคุณยังฆ่าลูกเขาอีกเหรอ
ตาย เออ ฆ่าทั้งครอบครัวเลยนะเนี่ยโอ้โห
<laughs>
ฆ่าทั้งกลมคุณคามิโจสะบัดดาบหนึ่งที
เอ้ยกลิง
สู้ไม่ได้แข็งแข็งแกร่ง
เฮ้ยแต่เขาก็พอฟัดฟอเหวี่ยงกันอยู่ช่วงแรก
นะแล้วน้องเลนเนี่ยวิ่งมาแล้ว ฉันจะแก้แค้นให้เกนโตเอง แปลงร่าง ชิงกลายเป็น
ๆคุณโอกามิก็มาแปลงร่าง
เอ่อ แปลงร่างแล้ววิ่งมาปุ๊บแต่ว่าเป็น เลกิเลกิเอลเนี่ยวิ่งมาบอกคู่ต่อสู้ของแกน่ะ
คือพวกฉัน
คือฉันต่างหาก
แล้วก็เหล่าบอยแบนด์ก็ออกมาครบทุกคนเลยนะฮะ
อ่าฮะ หลังจากนั้นเนี่ย <coughs> เกิดการนวลเกิดขึ้น
ตุบตับตุบตับก็อยู่
ตุบตับตุบตับตุบตับสักพักหนึ่งเนี่ยคุณคามิโจบอก ฉันจะมีเวลาว่างมาเล่นกับพวกแกอีกต่อไปแล้วเสียเวลาฉันจะไปหาความจริงและพอคุณคามิโจเนี่ยวิ่งไปแล้ว โทมัสวิ่งตามแต่ว่า บอยแบนด์คนสุดท้ายก็ปรากฏตัวออกมาแล้วบอกว่า ไปซะ
โอ้โห
อยากทำอะไรก็ไปทำไปเดี๋ยวตรงนี้จัดการให้คุณคามิโจเนี่ยวิ่งไปแล้ว แต่ว่าอยู่ดีไดชินจิก็โผล่มาก่อน
เออเขามาขวาง
เฮ้ย บอกว่าจะไปไหนเพื่อนเก่าของฉัน ฮะ จะไปหาความจริงอย่างนั้นเหรอข้ามศพฉันไปก่อน
<laughs>
แล้วก็ซัดกันเนี่ย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่า ไดชินจิจะบอกบอกให้โทมะไปสู้กับคุณคามิโจแล้วอีกสามคนเนี่ยไปซัดกับบอยแบนด์ แล้วพอไปซัดกับบอยแบนด์เนี่ยทุกคนสลับสลับหนังสือกันใช้อย่างเมามัน
อืมมีโยนโยนให้แบบอืมเอาไปเอาไปเอาไป
กล้องนี่หมุนละ <laughs> รับไปสิเออเอาไปใช้อันนี้น่าจะสนุกกว่านะเฮ้ยแบ่งๆกันใช้
เออ แต่ชินจิก็ให้เบเมนคุณโอกามิ
อ่าคุณ
โอกามิก็ให้ให้ให้อะไรให้แจ็คป่ะ
ได้ชินจิเนี่ยได้ไอ้นี่ไปได้ลูกหมูสามตัว
ใช่อ่างั้นแสดงว่าคุณอ่าคุณโอกามินี่ให้
อ่า
ให้แจ็คเล่นไป
ใช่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 แล้วก็เป็นทุกคนเนี่ยโดนฉากแรกเนี่ยทุกคนจะโดนคู่มือของตัวเองซัดก่อนเออ แล้วก็
พลาดท่าก่อนพลาดท่าก่อน
<laughs> เอาแล้วนะอย่าแล้วก็ตัดไปที่คนต่อไปจะเป็นอย่างนี้สามคนปั๊บปั๊บปั๊บแล้วกลับมาที่โทมัสอีกครั้งอยู่กับคุณคามิโจคามิโจเนี่ยเบื่อเบื่อแล้วเบื่อตลอดคนนี้เบื่อเบื่อเบื่อทุกอย่างเขาต้องการไปหาความจริงยังไงล่ะ <laughs>
<laughs> ความจริงนะ
แล้วคุณคามิโจเนี่ยวิ่งไปแล้ว คือเขาเนี่ยจะไปหาความจริงโทมัสบอก คุณ ทำไมต้องไปหาความจริงด้วยคุณคามิโจเนี่ยก็บอกว่า
เพราะความจริงที่เด็ดขาดมันคือสิ่งที่ถูกต้องยังไงเล่า
อ่าไปอย่างนั้นไปแล้วอยู่ดีๆเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยอยู่ดีก็วิ่งกันมาที่ตอกเดิมเป๊ะเลยเหมือนเบื่อเบื่อเบื่อโกดังแล้วเขากลับมาสู้กันบนถนนเหมือนเดิม
เออ
นัวกันใหญ่เลยสี่คนสี่ต่อสามนัวตุบตับตุบตับนัว
ตุบตับตุบตับ
พระเอกมาแล้วลินทาโร่วิ่งมา ทุกคนครับ มาแล้ว
มาพร้อมกับของเล่นใหม่
อ่าไดชินจิหันมามอง ลินทาโร่ อ่า
ไอของที่ฉันสร้างน่ะเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วอย่างนั้นสินะ แล้วโทรมาหันมาอ๋อลินทาโร่นายมาแล้วอย่างนั้นเหรอโอ้ว้าวลินทาโร่ก็โชว์ของเลย
อืมคิงไลออนไดเซนกิ
คิงไลออนเซนกิ แปลงร่างไป แล้วแต่ว่าตอนนี้รินทาโร่เนี่ยเปิดหนังสือเนี่ยหน้าตาเนี่ยเคร่งขรึมแข็งแข็ง ไอ้โอ้โห โมโมโหมากโมโหถึงกับโมโหสามครั้ง
เหมือนสายตานี่เพ่งเล็งไปที่สุวะคนแรก
แล้วกล้องนี่แบบสามมุม รินทาโร่ผมก็สามหน้าเหมือนกันโมโหโมโหเปลี่ยนหน้าสามทีแล้วหน่อย
โมโหโมโหโมโหมาก
โมโหสุดๆแล้วแปลงร่างเป็นคิงไลออนไดเซงกิวิ่งเข้าไป โทมะบอกว่า รินทาโร่ฉันจะตามคาลิเบอร์ไปฝากจัดการเสาด้วย ได้เลย <laughs> วิ่งเข้าไปกลางวงศัตรูได้เลยของเล่นใหม่ตอนนี้ผมไม่มีทางแพ้เด็ดขาด หลังจากรินทาโร่เนี่ยแปลงร่างเสร็จแล้วเป็นคิงไลออนไดเซนกิใช่ไหม
ครับ
เขาทุกคนโยนหนังสือมาให้รินทาโร่รับ ของเล่นกลับมาหมดแล้วปั๊บปั๊บปั๊บนีเดิลเฮดฮอกไทเซเบรัสอ่าแล้วก็ลัมอาราจิน่า
ทั้ง อ่า
รินทาโร่ใส่แล้ว อาโดเบนโต
<laughs> อนุเบนโตเอาอีกแล้วเหรอ
รินทาโร่ใส่อาโดเบนโตโซโดเบนโต
ต้องไปใส่เอฟเฟกต์อีกนี่
เออ ไฟนอลเบนโต ทุกคนหลบ
ใส่
หลบครับ ยิงไปโบ้ง กินกันหมดโอ้โห มันเก่งจริงๆ รินทาโร่ เก่งกว่านี้ไม่มีแล้วสำหรับพระเอกของเรา
ใช่แล้ว
รอดูร่างสุดยอดเลยครับผมสำหรับรินทาโร่
หรือว่าคิงไลออนไดเซนกิจะเป็นร่างสุดยอดแล้วกันแน่
หรืออีกสี่สิบตอนเขาจะต้องใช้ร่างนี้กันต่อไปกันแบบ
เออ
ไม่มีร่างอัปเกรดแล้วกันแน่
ก็ก็ก็ต้องรอดูกันต่อไป
ตอนนี้ตองผม ไม่มีอะไรหยุดได้แน่นอน และหลังจากที่รินทาโร่เนี่ยซัดไปแล้ว อีก ตัวประกอบสามคนของตอนนี้ก็โผล่มาแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายเนี่ย ยิงใส่พร้อมกันสามท่ายิงเข้าไปใส่กองบอยแบนด์ของเรา
เอ
เสร็จ
อ
รินทาโร่จะยืนอยู่ข้างหลัง ฉันจะพุ่งเออฉันจะพุ่งทะลวงไปด้วยความรู้สึกนี้
เปิดหนังสือของเขาละ
ฮิซัสโตฮา
เปลี่ยนร่างเป็นสิงโต
แล้วก็พ่นแล้วก็ยิงปืนใส่เสาของคาลิเบอร์ทิ้ง
มีตบสามตัวสามบอยแบนด์ก่อนนะแล้วก็เอาปืนยิง
อ่า ยิงโป้ง ยิงเสร็จเนี่ย ทุกคนก็บอกว่า ฝากที่เราด้วยนะโทมะไปช่วยโลกนี้เลย
แล้วโท แล้วโทมาก็บินตาม บินตามเจ้าดราก้อนขึ้นไป
คาลิเบอร์ เข้าไปในหนังสือ
แล้วก็
จบเลย
จบตรงนั้นเลย
โอ้ยมันมันจบแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย
มันจบเลย
โอ้โหตอนนี้นี่ถือว่า
ตอนนี้นี่นัวกันอย่างเดียวเลย
โชว์ของของรินทาโร่ได้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเชียว
บทแอคชั่นของตอนนี้ก็มันใช้ได้นัวกันทั้งตอน
ถือว่าซัดกันมั่วมากตอนนี้นะครับผม เละเทะกันไป ต้องเราต้องมารอดูกันในตอนต่อไปว่าในหนังสือเนี่ยที่โทมาเข้าไปเนี่ยจะเจอกับความจริงอะไรกันแน่
อืม จะมีอะไรรอเขาอยู่ในหนังสือเล่มนั้น
คุณคามิโจจะเจอกับความจริงที่เขาตามหาหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูกันต่อไป
นั่นนะสิ ก็จบกันไปสำหรับตอนท
ตอนที่สิบสี
ี่สิบสี่นั่นเอง
่ เออ และเรามาดูในส่วนของ ending กันดีกว่าครับคุณเกรซ
ใน ending ของตอนนี้เนี่ยจากตอนที่แล้วเนี่ยเราเป็นเคนโตเคนโตเนี่ยเดินหาเพื่อนใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็น ทุกคนเนี่ยหาเคนโตแทนโอ้โหหากันไม่เจอ
เออ ทุกคนเหมือนแบบเล่นซ่อนหาในตอนแรกๆที่เคนโตะยังไม่มาเลย
เออเดินหากันโอ้เคนโตอยู่ไหนวะเคนโตเคนโต
เออ
หาไม่เจอเลยเคนโต
ก็ประมาณนั้นสำหรับอี
เออ
ดี ของตอนนี้
แต่ว่าในในตอนนี้เนี่ยตอนที่สิบสี่เนี่ย มาอีกแล้วนะลินทาโร่เอ็กเมจัง
อืม
เอาอีกแล้วนะครับผมปูอีกแล้ว
วัน คู่หวาน love scene นี่เขาเยอะกันมากครับสำหรับคู่นี้อยู่ด้วยกันบ่อยมาก
ผมบอกแล้ว official เขาดันคู่นี้
อืมโทมาก็ได้กับเคนโตะไป
ชัวร์ ตายไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก็กลับมา
<laughs> ผมเชียร์ลินทาโร่กับเมจังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมคู่นี้นี่ คู่ ship เยอะ
เขาหวานกันมากยังทำรูปหัวใจแล้วเป็น
เออตอนตอนรินทาโร่แปลงร่างนะ
เป็นอัศวินขี่ม้าขาว เป็นกาโอเรนเจอร์กันเลยทีเดียว ยาวนะอยาก
เป็นอะไรครับเนี่ยคุณเกตเฮ้ย
ตัดทิ้ง
แปลก <laughs>
เออตอนต่อไปกูจำไม่ได้มึงจำได้มึงจำ
มาเรามาดูตัวอย่างตอนต่อไปกันดีกว่าครับ
มึงจำได้ปะ
จำไม่ได้ครับ
พักเบรกห้าที ในส่วนของตอนต่อไปเนี่ย
ครับผม
มันจะมีการเล่าถึงสิบห้าปีที่แล้ว
เอ้ยสิบห้าปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เอ อ สิบห้าปีที่แล้วเนี่ยคือสมัยที่พ่อเคนโตะคุณคามิโจกับคุณโอกามิเนี่ยยังอยู่ด้วยกันโอ้โห
เอ้ยทุกคนยืนกอดคอกันมีความสุข
ทุกคนยืนกันคอเต้นกันยังมีความสุขโอ้ yippee yippee แล้วก็ตัดจะมีเล่าในสิบห้าปีที่แล้ว แล้วก็การต่อสู้ของโทมัสกับคุณคามิโจที่เข้าไปใน หนังสือนั่นเอง
อืม
ไปตามหาความจริง นะครับผม
ในนั้นจะมีความจริงหรือไม่
โทมัสบอกว่า คุณนะมันต้องอะไรสักอย่างนี่แหละด่าเหมือนกำลังกำลังแบบกำลังสวนคุณคามิโจ คุณคามิโจก็บอกสวนกับโทมัสไปฉันน่ะมีความตั้งใจอยู่ หลีกไป โทมัสเนี่ยใช้ คิงอาเธอร์แล้วนะในที่สุดหลังจากไม่ได้ใช้มานาน แล้วก็ใช้คิงอาเธอร์คู่กับดากอนิกนั่นเอง
อื
ก็โถ่เอ้ยคุณคามิโจเนี่ยหมดโปรแล้วสู้ไม่ได้แล้วเจอดากอนิก
ม ได้ระเบิดรอบที่สอง
หนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งนี่อาจจะได้กลับอยู่ในดาบเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วรอบนี้เปลี่ยนเป็นเคนโตะออกมาถือดาบแทน
ก็ต้องรอดูตอนที่สิบห้า
แน่นอนตอนที่สิบห้าเราจะเห็นเคนโตะมาจากดาบแล้ว
อ่าอาจจะไม่แน่ต้องรอดู
แล้วก็จบไปละ ตอนที่สิบสี่ของเรา
ก็ จบกันไปสำหรับ Talk a Bro ตอนที่
สิบสี
ที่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 
่
สิบสี่สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่
ก็ถือเป็นตอนที่ดูเดือดพอสมควร
โอเค
อืม
ครับก็จบกันเลยดีกว่า
ไปจบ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 เลยจบเลยจบเลย
สลายตัวสลายตัว ก็ถ้าชอบคลิปเราจะลืม กดไลค์กดแชร์
แชร์
กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งนองนิ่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 งนอง
จ้าเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา
เอ อ แล้ววันนี้ผมเปาและคุณเกรซก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไปครับ